หลังจากเจชนาทิพย์นะครับเปิดตัวกับ บี จี ปทุมไปแล้วนะครับวันนี้จะมาพูดถึง ห้า ดีลสะท้านไทยลีกของ บี จี กันหน่อยครับติดตามได้เลยครับในขอบสนาม INSIDE ครับก็เป็นธรรมเนียมเลยครับในช่วงนี้ตลาดซื้อขายกำลังมาเราจะมาพูดถึงดีลที่มันน่าสนใจกันหน่อยนะครับวันนี้เอามาฝากแฟน บี จี โดยเฉพาะนะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวเจไปวันนี้เลยจัดมาให้ ห้า ดีลเน้นๆไปเลยครับคนแรกที่ต้องพูดถึงครับให้เลยครับดีลเมื่อปี สองพันสิบแปด ของตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์นะครับที่ย้ายมาจากเรียวเชียงรายในช่วงเลกที่สองของปี สองพันสิบแปด นะครับที่มันน่าสนใจในตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าตั้มเพิ่งหายเจ็บกลับมาและตั้มก็ย้ายทีมด้วยการมีมูลค่ามากที่สุดในไทยลีกณเวลานั้นนะครับห้าสิบล้านบาทโดยประมาณนะครับเป็นนักเตะไทยที่มีมูลค่าแพงสุดแล้วในตอนนั้นและที่มันต้องพูดถึงนิดนึงเพราะว่าปีนั้นเนี่ยต่อให้ บี จี จะเสริมยังไงก็ตามนะครับสุดท้ายพวกเขาจบด้วยการตกชั้นครับ อ่ะมาต่อครับดีลที่สองเป็นดีลที่น่าสนใจหนึ่งดีลที่จะมาสนั่นไทยลีกของ บี จี ครับนั่นก็คือดีลของสารัชอยู่เย็นครับดีลของตังนะครับเกิดขึ้นในช่วงตลาดรอบพิเศษหลายคนงงรอบพิเศษคืออะไรครับรอบพิเศษคือตลาดที่เปิดในซีซั่นแรกที่เราเล่นแบบข้ามปีคือปี สองพันยี่สิบทับยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นช่วงที่ลีกหยุดยาวๆแล้วกลับมาเตะกันใหม่ทางไทยลีกสามารถให้ลงทะเบียนนักบอลเพิ่มได้นะครับ บี จี เลยจัดตังสารัชเข้ามาอยู่กับทีมนะครับมูลค่าคร่าวๆประมาณสักสามสิบห้าล้านบาทนะครับแต่ที่ต้องพูดถึงที่มันสนั่นเพราะว่าการมาของตังทำให้ บี จี ทะลุไปถึงคำว่าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกนะครับมาต่อครับดิวที่สามจริงๆเลือกเอาไว้หลายคนแต่ก็ขออนุญาตเลือกคนนี้แล้วกันครับกับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับดิวนี้มันสนั่นยังไงคือการกลับมาของมุ้ยนี่เป็นการกลับมาจากเจลีกนะครับเพราะตอนนั้นมุ้ยเล่นอยู่กับทางชิมิสึเอสเพานะครับสุดท้ายแล้ว บี จี ไปเอามุ้ยกลับมาในราคาสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านบาทโดยประมาณนะครับที่มันว้าวเพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบทับยี่สิบเอ็ด จนถึงณเวลานี้เนี่ยธีรศิลป์ที่หลายคนค่อนขอดไว้ว่าหมดแล้วหมดแล้วสุดท้ายณตอนนี้มุ้ยก็ยังไม่หมดนะครับยังคงเป็นกำลังสำคัญของ บี จี ปทุมต่อไปและและคาดว่าในปีนี้ยังคงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมไม่เชื่อคอยดูครับมาถึงดิวที่สี่ครับดิวนี้ขอยกให้กับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลครับที่ บี จี เคยสนั่นไทยลีกมาแล้วนะครับกับการไปคว้าตัวเต้มาร่วมทัพนะครับในดิวนี้ที่มันสนั่นเพราะว่าไม่ได้มีข่าวการย้ายทีมมาก่อนเลยนะครับโป้งเดียวรู้เรื่องเชียงรายแถลง บี จี ตอบรับจบด้วยการย้ายตัวแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับค่าตัวเนี่ยหลัก สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทต้องมีครับแต่ที่มันน่าสนใจเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยเต้กับตังในการเล่นร่วมกันหลายคนคาดหวังพอสมควรกับการที่ บี จี จะไปไกลให้ถึงแชมป์ไทยลีกอีกหนึ่งสมัยแต่สุดท้ายครับเต้กับตังรวมกันในเวอร์ชั่นสโมสรหรือ บี จี มันยังไม่คลิกขนาดนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปครับเวอร์ชันนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่านี่คือสองมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดคู่หนึ่งของไทยลีกที่อยู่ในทีม บี จี ครับและดีลสุดท้ายครับที่เพิ่งเกิดขึ้นแบบ สดๆร้อนๆเลยนะครับกับดีลของเจชนาธิปสงกระสินนะครับที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีม บี จี ปทุมจริงๆการย้ายเนี่ยมันจบไปตั้งนานแล้วนะครับแต่เพิ่งจะเปิดตัวกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับมูลค่ากลมๆตอบไม่ได้แต่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านต้องมีอย่างแน่นอนนะครับที่มันว้าวที่มันสนั่นไทยลีกเพราะว่านี่คือหนึ่งในดีลการย้ายตัวในไทยลีกที่มีมูลค่ามากที่สุดนะครับแซงหน้าของตั้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับและที่มันน่าสนใจมากขึ้นนั้นอีกนะครับการมาเล่นร่วมกันของธีรศิลป์แดงดาสารัชอยู่เย็นพิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลและชนาธิปสงกระสินนะครับน่าจะทำให้ บี จี มีความแข็งแกร่งมากขึ้นแต่คำถามตัวใหญ่ๆ บี จี ในยุคของชนาธิปจะไปถึงแชมป์ไทยลีกหรือเปล่ารอติดตามให้ดีนะครับและนี่ครับคือห้าดีลที่สนั่นไทยลีกของ บี จี ปทุมไม่รู้ว่าจะมีดีลอื่นๆอีกหรือไม่ครับแต่ถ้าณตอนนี้นี่คือห้าดีลที่คัดมาแบบเน้นๆครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดครับของขอบสนาม INSIDE นะครับติดตาม อี พี ต่อๆไปเราจะมาเล่าเรื่องอะไรกันรอติดตามครับ